คือเรารู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเจตนารวมของเรา อยู่แล้วนะฮะในการที่เราพูดออกไป ก็คือ ไม่ได้คิดว่า จะต้องมาอายอะไรนะกับเหตุการณ์ต่างๆมันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็เราอยากจะให้เรื่องราวของเราเนี่ยเป็นข้อคิดอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนแล้วก็ทุกๆคน นะครับที่อาจจะกำลังหลงผิดหรือจะตัดสินใจที่จะกระทำผิดก็ขอให้กลับใจแล้วก็ดูตัวอย่างชีวิตผมเป็นตัวอย่างไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอีกไม่อยากให้ ต้องหวนไปเข้าคุกถึงจะคิดได้ ขอแค่อยากจะขอแค่ให้ดูเรื่องของผมแล้วคิดได้นะครับเป็นลักษณะนั้นนะฮะไม่อยากจะให้เกิดการสูญเสียกับครอบครัวใดทุกๆครอบครัวเลยครับ คือผมก็พยายามที่จะปรับนะฮะแต่มันก็ยังค่อนข้างที่ต้องใช้เวลา นะครับอย่างเรื่องการ กินการนอนทุกอย่าง ข้างในนั้นมันจะเป็นระบบแล้วก็เป็นเวลานะฮะพอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรา มีงานเข้ามาแล้วก็ธุระส่วนตัวต่างๆที่ต้องจัดการอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะผิดแผกไปจากปกติหมดนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยนะฮะถนนหนทางเอ่ยแล้วก็เรื่องของ การใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันด้วยนะเรื่องสื่อออนไลน์ต่างๆสมาร์ทโฟนแล้วก็ อุปกรณ์ทางโซเชียลมีเดียที่ต้องใช้ในการทำงานนะก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ มีการศึกษาเพิ่มเติมครับไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มส่งไลน์ได้อะไรได้ครับ
อ่า อันนี้การกินเห็นว่าเราเองก็ไม่ถนัดในเรื่องของช้อนของอะไรแบบนี้
อ๋อครับก็คืออยู่ข้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้อนกลางนะฮะแล้วก็มาใช้ช้อนส้อมแล้วก็เรื่องของเวลาด้วยแล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่า ปริมาณมื้อในแต่ละวัน
อืม
นะครับเพราะว่าอยู่ข้างในก็จะรับประทานแค่ มื้อสุดท้ายก็คือประมาณ 3:30 ถึง 4 โมงเย็นก็จบละ พอต้องขึ้นขังอยู่ในเรือนนอนก็ไม่สามารถที่จะนำอะไรขึ้นไปรับประทานได้ ครับไม่เหมือนข้างนอก
การออกอยู่ข้างนอกกับเส้นทางการจราจร
ครับ
อันนี้เราต้องมีผู้ช่วยแบบคอยประกบอยู่ตลอดเลยไหมพี่แพท
อ๋อมีแน่นอน ใช่ครับคือตอนนี้ ทางบ้านส่งคนมาประกบตลอดแล้วก็ยังมีพี่ๆที่นับถือกันก็ประกบอยู่ตลอดนะก็มันก็อันตราย ถนนหนทางแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆด้วยก็ต้องมีเหมือนกับว่าพี่เลี้ยงคอยแนะนำตลอดเวลาครับ
Amarin Tiwi.